จากละครค่ะ
อ่ะ
ครับเรตติ้งก็
ปุ๊ปัวปังมากเลยค่ะ
เจ็ดจุดสอง
ดีดีขึ้นเรื่อยๆครับ เจ็ดจุดสองแล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณแรงสนับสนุนจากแฟนๆทางบ้านทั้งดูทั้งในเรื่องไลฟ์สดนะครับแล้วก็ดูสดผ่านทีวีด้วยนะครับผมก็ถือว่ากระแสดีมาก
อ่า อ่า อืมอืม อืม เป็นเพราะฉากเข้าพระเข้านางหรือเปล่าคะมันเลยปังขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
หลายๆครับหลายๆฉากเพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะมีฉากที่ที่ค่อนข้างที่ถูกใจคนดูเพราะว่าผมเชื่อว่าโซ่เวรีเนี่ยมันตรงกับชีวิตใครหลายๆคนแล้วก็หลายๆคู่ด้วยครับ
เออเออ อืม อืม เอออันนี้เกินคาดไหมคะเข้มกับกระแสที่ได้มา
เกินคาดครับถือว่าเป็นกำลังถือว่าเป็นกำไรไปแล้วอ่ะมันเกินกำลังใจเราไปแล้วครับเราเราได้สิ่งตรงนี้มาที่แฟนๆเราเราให้การตอบรับที่ดีมากๆเริ่มตั้งแต่ดูช่วงแรกๆมาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้น
อืม เออเออเออ อืม
อืม
เรื่อยๆนะครับ
อืม
จริงๆหวังไหมว่าอาทิตย์หน้าฉากจบจะได้สิบไปเลย
ก็เลย เออสองหลักไปเลยงี้
ถ้าได้สองหลักจะดีใจมากๆครับแล้วก็มีมีคุยกับพี่ๆไว้แล้วครับทั้งนักแสดงแล้วก็ส่วนตัวเราเองถ้าเกิดว่าได้สองหลักจริงๆนะครับเราก็จะมีในเรื่องของการดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะมีโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วก็จะไปทำบุญครับผมกับมุกดา
อ่า อ๋อ โชว์อะไรคะโชว์ซิกแพคร่างกายอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ก็ว่าจะทำซิกแพคให้ถ้าเกิดจบสองหลักนะครับ
อ๋อ
ย้ำก่อนแล้วก็ทาง
ให้ให้แฟนคลับได้เห็นกันอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ก็ก็
อืมอ่ะสองหลักเร็วเลย
มาหาข้อแลกเปลี่ยนกันทุกคนทำให้เราเราก็จะทำให้ทุกคนเหมือนกัน
อืม
อ๋อ
เข้มพูดถึงแฟนๆนิดนึงเพราะว่าดูมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นยอด
เดี๋ยว
follow ใน ไอ จี ก็เยอะมากขึ้นด้วยใช่ปะ
ครับเพิ่มขึ้นมาแสนกว่าแล้วครับ
เออของตก
ดีดีมากๆเลยได้กระแสของของละครจากละครต้องขอบคุณละครโซ่เวรีครับที่ทำให้ผมได้มีกระแสและคนติดตามเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้ครับ
อืม เอออย่างนี้ตอนจบพวกพี่หนิงต้องไปมูอะไรไหมครับแบบว่าต้องแบบว่ายังไงครับ
สายนั้นเขามูรอบโลกอยู่แล้วครับ <laughs> เขาก็มูเขาเขาเป็นคนชอบทำบุญเนี่ยจะเรียกว่ามูมูก็ไม่เชิงก็จะเป็นแบบถ้าเกิดว่ามีทริปแบบทำบุญในสถานที่ต่างๆเขาจะไป
เออเออเออ อืมจ้ะ
แล้วก็ช่วงที่เราว่างเราก็จะไปด้วยครับ
อืมนะจ้ะ
อืมเห็นบอกว่าเรื่องนี้ทั้งพระนางทั้งผู้จัดคือมูหนัก
มูหนัก <laughs> มูหนักก็ไปทำบุญหนักครับแล้วก็มันมีช่วงจังหวะที่เราได้ไปแบบต่างจังหวัดหลังจากที่ละครจบแล้วก็อ่อน
อ่า อืม
เราเราก็มีช่วงที่ได้ไปอุดรบ้างลงไปภาคใต้บ้างอะไรเงี้ยครับก็ได้ไปทำบุญกัน
อืม
เรียกว่าเดินสายมู
ก็ใช่ครับเดินเดินสายมูก็หวังหวังว่าละครเราจะมีเรตติ้งดีๆ
อ่า ซึ่งถ้าหลังตอนจบมันเปรี้ยงอีกก็ไปอีกเนาะ
ก็ต้องไปครับแล้วก็
เออ
พี่โน่นะครับก็วางแผนว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวถ้าเกิดว่าจบสองหลัก
อ่า
อยากไปเที่ยวครับ
เป็นของขวัญ
เป็นของขวัญครับเป็นของขวัญ
อ่าซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กำเนิดคู่ขวัญเนาะ
อืม
ฮะ
เออมุกดาเข้มมันยังไงครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋าเป็นไงบ้าง
เออ
พ่อจ๋าแม่จ๋าก็ ดีมากๆเลยครับดีมากๆเลยคนก็ติดแฮชแท็กนี้เยอะมากๆนะครับผมทั้งพ่อจ๋าแม่จ๋ามันเป็นความน่ารักในละครแหละครับคนติดตามมาก็ดีใจมากครับที่ทุกคนชื่นชอบ
เออ อืม อืม หลายคนก็เชียร์ให้มันจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เชียร์เป็นจริงหลายๆคนเนี่ยจะติดตามจากเบื้องหลังที่เราได้แบบเล่นกันอะไรเงี้ยแล้วก็มาติดตามละครเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับ
เออ เออเป็นไปได้ไหมคะ
ก็ต้องดูไปเรื่อยๆเลยครับดูไปเรื่อยๆว่าว่าช่วงจังหวะชีวิตมันจะเป็นยังไงในอนาคต
เออ ดูเข้มเขินเนาะเวลาพูดถึงมุกดา
ครับ
น้องน้องเขาใช่ไหมแบบว่ามุกดาเขาเขาใช่ในสิ่งที่เราชอบไหม
ในเรื่องของความรู้สึก
สเปคอะไรเงี้ยเออ
อืม
ในเรื่องของความรู้สึกความคิดอะไรต่างๆในในส่วนส่วนตัวของเขาเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็อัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนที่ความคิดอะไรต่างๆความรู้สึกอะไรต่างๆที่เราได้ได้ลองแชร์กันดูก็ถือว่าถือว่ามันตรงกับที่เราต้องการอยู่ครับ
อืม อ่า อันนี้อันนี้คุยกันอยู่ปะคะหรือว่ายังไง
บ้างเวลางานครับเวลางานเวลางาน
อ่า ในฐานะเพื่อนเหรอ
ฮะฮะ
เออจีบไหมจีบไหมเอาจีบอยากลองดูดูไหมคะ
พี่อยากให้จีบไหมครับ
เออจีบเลยจีบมันน่ารักเออ
จีบเลยเหรอ
จีบพี่
จีบพี่
<laughs> ครับ
อยากอยากลองดูไหมคะแบบว่าผู้หญิงค่นนี้
เอ อเดี๋ยวรอลุ้นไปเรื่อยๆครับว่ามันจะเป็นทรงไหนก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนไปก่อน
เออ เออแล้วมันเกรงไหมเวลาแบบว่าแฟนคลับเขาเชียร์กันเยอะๆอะไรเงี้ย
นะครับ ผมเขินอ่ะ
เออ
ผมผมเป็นคนที่เก็บอาการไม่เก่งอ่ะเราเป็นคนที่ถ้ารู้สึกแบบไหนเราก็จะเราก็จะไปในทำนองแบบนั้นเลยอะไรเงี้ย
เออ อืมอืมอืมแล้วเวลาแบบเข้า love ซง love scene ที่ผ่านมามันทำให้เราแบบมีหวั่นไหวมีความ spark มีความอะไรอย่างเงี้ยไหม
มันก็มีบ้างมีบ้างมีความรู้สึกว่าเออมันก็เป็นความรู้สึกในใจเรามวลมวลท้องในใจเราอะไรเงี้ย
เออ เออ
เหมือนทอง
มวนทองแล้วก็คือ
มวลท้องขึ้นมาในใจเลย
เออ
มันก็มีบ้างครับ
เออ
ผู้ชายนะ
เออเออมีลุ้นเนาะ
มีเอ
เออ
อ ดูไปเรื่อยๆฮะ ดูไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยว
ครับ
อ่ะแต่ก็เป็นมีข่าวหนึ่งข่าวที่มาตูม
ข่าว กับพี่มะตูม
อ๋อพี่มะตูม
อ๋ออยากชี้แจงอะไรไหมคะเขาโยงไปแล้วว่าเราเป็นแฟน
คือ จริงๆแล้วเนี่ยพี่มะตูมเนี่ยรู้จักกันก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้วแล้วก็แล้วก็ได้ได้ได้เจอกันบ้างเวลาไปงานไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นช่วงประจวบเหมาะพอดีที่เราได้แบบ
อืม
พี่มะตูมรู้จักพี่หนิงซึ่งพี่หนิงเป็นผู้จัดของเรา
อืม จ้ะ
อืม
แล้วก็เป็นช่วงวันเกิดอะไรเงี้ยพี่พี่หนิงก็เลยเรียกพี่มะตูมมาหลังจากที่เขาเสร็จงานแล้วอะไรเงี้ยก็มาเจอกันแล้วก็ถ่ายลงถ่ายรูปแล้วก็มันก็เป็นคลิปที่เราถ่ายเล่นกันในบ้านพี่หนิงคนก็เลยน่าจะจับประเด็นนี้มากกว่า
อ่า อืม อืม
ส่วนพี่
มันสนิทสนมกัน
พี่น้องเลยครับพี่น้องเราแบบพี่น้องกันแต่ไหนแต่ไรมาแล้วครับ
มากไหมเออ
อืม
แต่เราไม่ได้ทำแบบไปทำอะไรทำให้พี่เขาคิดไปเองใช่ไหม
ไม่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  ไม่ครับไม่ครับเป็นพี่น้องกันเป็น
อ่า
จริงมะตูมมีมาหยอดไหมคะ
พี่น้องกัน คือ คือจริงๆแล้วพี่มะตูมอ่ะพอพอพอเจอกันแล้วรู้ว่าผมยิ่งเป็นแบบน้องของพี่หนิงอะไรเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นแบบมากกว่าพี่น้องได้แล้วอ่ะเขาก็เขาก็บอกว่าเออเราก็คงเห็นเอ็นดูเธอเป็นน้องแล้วอ่ะ
อืม อืม
เห็นข่าวรู้สึกไงบ้าง
เออ
น่ารักดีครับผมว่าตลกดีแล้วก็รอลุ้นครับรอลุ้นว่าคนคนไหนกันนะที่อยู่ในช่องเราเนี่ยที่จะเป็นเป็นคู่ของพี่มะตูม
เออรู้ไหมคะเรารู้
เออ
มีแอบ
เรารู้ไหมล่ะ
ไหมคะ
สืบไหมคะ
ไม่รู้เลยอ่ะผมอยากผมก็อยากรู้เหมือนกัน
มีแอบไปสืบไหม
เดี๋ยวผมจะดูใน Twitter ฮะ
มีแอบไปสืบไหม
ผมถามพี่หนิงพี่หนิงยังไม่บอกผมเลย
เออ
เออ
พี่หนิงก็ไม่บอกผมผมว่าแอนแน่แอนแน่กันก็แซวกัน
เออ
เรากลัวไหมฮะว่าข่าวมาอย่างนี้แล้วคนอื่นที่แบบเขาดูข่าวผ่านๆเขาจะเข้าใจผิดไปเลยว่าเราแบบ
เกย์อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแฟนกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับผมว่ามันเป็นเรื่องน่ารักดีครับเป็นเรื่องน่ารักดีคนก็จะ
อืม
คือมันมันมองได้หลายมุมมองนะครับ คือพอพอเห็นเราได้มาสนิทกัน คือก่อนหน้านี้เราสนิทกันมันก็ยังไม่มีข่าว
อืม
ได้แบบเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ย จนกระทั่งพี่เขามาเปิดตัวว่ามีแฟนอยู่ที่ช่องของเราอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเออก็ก็น่ารักดีนะพี่
อืม
แต่แต่ยังไม่ใช่เรา
อ่า
ครับผมคือจริง ๆ แล้วทุกวันนี้โลกมันเปิดกว้างมาก ใครจะเป็นยังไงผมเชื่อว่าความรักมันสวยงาม
อืม
อืม
จะเป็นคู่แบบไหนก็แล้วแต่ถ้ามันเกิดคำว่าความรักขึ้นมาเนี่ยมันสวยงามอยู่แล้ว
อืมอืมแต่เราไม่ได้ติดใช่ไหมว่าคนจะมองว่าเราเป็นอย่าง
อืม
ไม่ฮะไม่
นั้นชายรักชายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับสบายสบาย
เออ เออ
ผมแบบ มาแนวนี้อยู่แล้วสบายสบาย
เออ แนวไหนลูก
<laughs> เอาพูดในคิดนะไม่ครับผมผมก็ผู้ชายผม
เออ
แต่เราก็ยืนยันว่าเราชอบผู้หญิง
ผมก็ชอบผู้หญิง ฮะผมชอบผู้หญิงครับ
อืม เออซึ่งมาตูมกับมุกดาเนาะน้องมุกดาเนาะ
ฮะ
<laughs> แต่
<laughs>
แต่ยืนยันพี่มาตูมไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับพี่น้องกันครับพี่น้องกันเรามาลุ้นกันดีกว่า
เออ อืมอืม
ผมก็จะร่วมลุ้นไปกับทุกคนเหมือนกันว่าจะเป็นใครแล้วก็จะร่วมยินดีให้กับผู้ชายคนนั้นที่ได้ใจของพี่มะตูมไปก็หวังว่าคงจะแบบ
เป็นใคร เออ โอ้โอ้
คือพี่มะตูมเป็นคนดีครับเป็นใครอยู่ใกล้ชิดแล้วก็จะมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครได้แบบ ได้เป็นแฟนเขาจริงๆก็คงแบบเออ
อ่า
ยินดีด้วยมากๆ
อืม
อืม
เราก็จะมาร่วมยินดีไปพร้อม ๆ กันครับ
อืมโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับอินเสิร์ตหน่อยลูกไม่รู้จริงๆเหรอ
ช่องใหญ่
ไม่รู้ไม่รู้
ช่องใหญ่ <laughs>
พอมีข่าว